สี่ปีในการกลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นไงบ้างคะกับวงการหนังแล้วก็การแสดงค่ะ
อ๋อค่ะ ก็คล้ายๆเริ่มใหม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าวันวันที่กลับมาสู่บรรยากาศแบบว่ามา read through มาเวิร์กช็อปมาอะไรอย่างเงี้ยก็ feel มันก็จะแบบ เหรอวะนี่กลับมาทำงาน <laughs> กลับมาทำงานจริงเหรอแต่ว่าชมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าเหมือนมันโล่งเลยมันแบบมันมันไม่ได้เอาอะไรมาเลยอะคือเราก็อ่านบทแบบที่ว่าเหมือนไม่มี bias ไม่มีอะไรคือเหมือนมันแบบมันโล่งๆมาเลยอะเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ทำงานมานานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่มันไม่รู้สิชมว่ามัน fresh อะเออ
นอกจากเรื่องนี้ก่อนอันนี้มันมีเรื่องอื่นที่พยายามติดต่อเข้ามาด้วยไหมคะ
ก็มีบ้างแต่ไม่ได้แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็มีบ้างค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ลงตัวสุด
ค่ะ ก็ลงตัวด้วยทั้งในเรื่องของบทแล้วก็ในเรื่องของ timing อะไรเงี้ยอย่างที่บอกคือจริงๆก็คือคุยกันตั้งแต่ตอนนั้นตอนนั้นท้องอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เออคุยกันว่าเราแบบมันถ่ายไม่ได้หรอกตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ก็แล้วก็ทางนี้เขาก็มีมีเวลาได้แบบว่าได้ได้พัฒนาอะไรต่อด้วยอะไรด้วยมันก็ลงตัวพอดี
รอ เราก็ได้ใช้เวลาในการกลับมาฝึกฝนตัวเอง
ก็จริงๆถามว่าพร้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอะไรเงี้ยก็เออรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เต็มที่นะยังไม่ได้กลับมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็แบบเออเอาวะมันต้องเอาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องจังหวะนี้ค่ะ
ต้องจังหวะนี้เพราะว่าคือตั้งแต่คลอดคือเราก็เต็มที่กับลูกเหมือนกับว่าใช้ทุกแบบทุกวินาทีทุกช่วงเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อเรื่องของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นเรื่องรองอะไรเงี้ยแล้วพอมันพอมันมีงานมาที่แบบว่าเออเราเราต้องทำแล้วอะไรแล้วมันก็อาจจะเป็นจุดที่แบบว่าอ่ะต้องกลับมาแล้วนะต้องกลับมาดูแลตัวเองกลับมาอะไรเงี้ย
ทำทำลูกสามมันต้องมีเงื่อนไขอะไรไหมคะ เช่น ต้องเลิกกองหกโมงหรือว่าอะไรแบบนี้
คือจริงๆกองนี้เขาบอกว่าเขาค่อนข้างจะ healthy กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือชมมาเข้าใจได้แล้วก็ด้วยบทด้วยอะไรคือเท่าที่อ่านดูมันก็ไม่ได้ว่าแบบมันโหดอะไรแล้วก็ตัวละครมันก็มีกันอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ situation มันค่อนข้างจะเป็น situation ที่มันแบบว่าไม่ได้มีอะไรแบบว่าบานปลายหรือว่าควบคุมยากหรืออะไร
ไม่ได้เปลี่ยนโลเยอะ
เออไม่ได้ปิไม่ก็โลก็มีบ้างแต่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ยากไม่ได้อะไรตอนนี้ถ้ามี condition ที่อาจจะจุกจิกนิดนึงก็คือยังเป็นเรื่องที่เรายังปั๊มนมอยู่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่าก็ก็เข้าก็เข้าใจได้ก็
ก็ อาจจะต้องแบ่งที่ปั๊มนมไปในกองบ้าง
ใช่แต่ว่าก็เท่าที่ผ่านมาแบบไป read through ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยก็ก็พอได้ใช่ค่ะ
ได้อยู่ อืมแล้วอย่างเรื่องนี้เขามีกำหนดไหมคะว่าใช้เวลาในการถ่ายทั้งเรื่อง
อ๋อคิวนี่คือมันจะเขาเรียกว่าเขาจะดีลกันจบไปอยู่แล้วก็คือเราก็จะรู้ว่าเราจะใช้ใช้จำนวนวันเท่าไหร่กับการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เรามันเป็นเรื่องที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเออมันต้องใช้คิวประมาณนี้ประมาณนี้นะเพราะว่าเรามีลูกอะเนาะเออ
อันนี้เขารอพี่ชมตั้งแต่ติดต่อมาตอนท้องน้องประมาณกี่เดือน
เออกี่เดือนแล้วคะที่รอ
น่าจะประมาณสี่ห้าเดือนนะคะค่ะ
พอพ่อน็อตว่าไงบ้างคะกลับมาทำงาน
จริงๆแกก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะคะคือเหมือนกับว่าเราเองก็จะรู้ว่าเราอะพร้อมหรือว่า ไม่ไม่ไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ condition ตัวเราว่า ทั้ง สภาวะอารมณ์ร่างกายกะการแบบเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยหรือว่าการแบบ จัดสรรเรื่องลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคน control เองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ ก็ก็แล้วแต่เราถ้าไหวก็ไหวอะไรเงี้ย
พี่สายพี่พาจะมากองไหมคะ
<laughs> ตอนนี้ไปโรงเรียนแล้วก็อาจจะแบบ ตามสถานการณ์เลิกเรียนอาจจะมารับแม่อะไรเงี้ย
มารับแม่
ต้องต้องบอกต้องบอกน้องไหมคะว่าเดี๋ยวแม่จะไปกลับกลับไปทำงานแล้วนะอะไร
ก็บอกเหมือนกันแบบว่า
นางว่าไง
ก็อย่างเงี้ยแค่มาแบบว่าเขาแบบมาเขาเรียกอะไรมาเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยลูกก็ถามแล้วทำไมแม่ต้องไปอ่ะอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราไม่ได้ทำงานนานจนเขาแบบว่า ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
ส่วนใหญ่งานก็จะเป็นงานที่เขาตามไปด้วยได้
อย่างฝาแฝดฝาแฝด
ใช่ใช่แต่ว่าเขาก็เริ่มไปโรงเรียนแล้วด้วยไงตอนเนี้ยอืม
แต่คือพูดถึงน้องตัวยืดขึ้นนะคะ
ใช่ยืดมาก
เป็นไงบ้างคะความเป็นหนุ่ม
คือตัวเหมือนเด็กแบบปอเลยอ่ะเหมือนปสองปสามอะไรเงี้ย
ใหญ่สุดในห้องเรียนไหมคะ
ใหญ่มากโขงมากเนี่ย <laughs> ใช่คือแบบเพื่อนบางคนคือตัวแบบครึ่งหนึ่งของเขาอ่ะอืม
เพราะว่าน้องแบบพัฒนาการดี
ก็สูงไงสูงอืม
อาจจะได้ body พี่ชูไปเลย
ก็จริงๆคุณพ่อก็ก็ก็โครงไม่เล็กเหมือนกัน <laughs> ก็ก็นั่นแหละค่ะเออ
แต่พี่พาหลายคนเขาบอกว่าพี่พายุแบบ ไม่ไม่ไม่เจ้าเนื้อแล้วเออเป็นหนุ่มหล่อหล่อ้แล้วอะไรเงี้ยเออเขาว่าไงบ้างคะแบบ
อ่าผอมลงแล ว อ่า เขาก็รู้ตัวนะเขาก็รู้ตัวว่า
ว่าหล่อขึ้น
ว่าเขาผอมลงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีแบบว่าเขาจะไม่กลับไปเป็นแบบนั้นแล้วมีอย่างงี้ด้วยนะ
อ๋อ
เออแต่เราก็บอกไม่เป็นไรแบบนั้นก็ได้แม่ก็ชอบอะไรเงี้ยได้หมดอะไรเงี้ยแต่ขอให้แข็งแรงอะไรเงี้ย
แล้วเขารู้ไหมคะว่าหล่อขึ้นแบบเขาว่าหล่อ
ก็ ก็คงรู้ทั้งคู่แหละเออเพราะว่าคนพูดให้เขาได้ยินอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
อย่างเพิ่งผ่านวันเกิดมาด้วย
ใช่ค่ะ
กี่ขวบแล้วนะคะลืม
ห้าขวบ
ค่ะ
ห้าขวบแล้ว
รู้สึกว่าเร็วไหมคะ
เร็วมากใจหายมากแบบ
เดี๋ยวจะเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
คือมันเร็วใช่คือเรายิ่งกับเกลเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเร็วคือตอนที่เลี้ยงพี่สายพี่พาสองคนตอนที่เขาแบบเป็น baby อะไรเงี้ยเรายังรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้าจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็แบบกว่าจะผ่านไปแต่ละวันอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมันแบบ โหแต่ละวันมันผ่านไปเร็วแล้วมันแบบ ใจหายอ่ะอืม
จนไม่อยากให้ลูกโต
คือเหมือนกับเรายิ่งต้องเรายิ่งรู้สึกว่าเราต้องอยู่กับเขาแบบว่า ทุก เวลาทุก moment อะไรเงี้ยอืม
แบบจัดปาร์ตี้ให้แบบย้อนกลับไปมองไหมคะห้าปีที่ที่เดิมแล้วแบบความทรง่จำมันกลั่บ
ใช ใช ใช่แล้วมันแบบ เออมันไวอ่ะเออแล้วแบบแต่เราแบบที่เดิมแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
ดูน้องเขาโตขึ้นยังไงบ้างคะในความคิดเราแบบ ไม่นอกจากรูปร่างความคิดอะไรความอ่านเขาดูโตขึ้นยังไงบ้าง
ก็โตอะค่ะก็โตแล้วก็ character เขาก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นแล้วแล้วเราก็เหมือนกับว่าเขาก็จะ complex ขึ้นมีความ ซับซ้อนขึ้นคือไม่ได้หมายถึงว่าซับซ้อนแบบผู้ใหญ่นะแต่ว่าการแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยมันคือ เออมันจะซับซ้อนขึ้นน่ะเออ
อย่างอย่างพี่ชมเองก็ด้วยความที่ลูกเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมองเรื่องของการสอนเขาในในในที่โตขึ้นกว่านี้ยังไงไหมต้องศึกษาหรือต้องให้คุณพ่อมาช่วยแบบ อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงสอนเรื่องเรื่องเรื่องอะไรอะคะยังไง
แบบ แบบความเป็นลูกผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือ ก็สอนนะก็สอนว่าเราอย่าง ทางพี่สายพี่พาตอนนี้เขาก็เป็นพี่แล้วอะไรเงี้ยเราก็สอนเขาว่าเออเราเป็นผู้ชายต้องดูแลน้องดูพ่อเขาก็จะปลูกฝังว่าแบบโตไปต้องดูแลเอ่อผู้หญิงในบ้านนะต้องดูแลแม่นะต้องอะไรเงี้ยก็คือค่อยๆค่อยๆสอนกันไปอ่ะ
ก็เริ่มเห็นจากการดูแลน้องเกล
ใช
เหมือนเป็นบอดี้การ์ดเลยอะ
่
รักน้องมากเลย
ใช่ รักมากรักมาก
เอ็นดู ห่วงไหมคะ
ห่วงมาก
ก็ห่วงแล้วก็ภูมิใจว่าแบบมีน้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ มีน้องอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วแบบเวลาไปเล่าให้เพื่อนเนี่ยว่าแบบฉันมีน้องนะอะไร
ใช่ใช่เขาเขาคุยตั้งแต่แบบ ตั้งแต่น้องยังไม่คลอดแล้วอะไรเงี้ยเออแบบว่าแบบเวลาเห็นใครมีน้องสาวอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
ใคร เหมือนกัน
ยุก็มีเหมือนกันอยู่ในท้องแม่อะไรเงี้ยแม่กำลังจะมีเบบีผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
เหมือนยูจะมีความเห่อแบบมากกว่า
ก็เขาจะแสดงออกมากกว่าอ่าแต่ว่าถามว่ารักไหมเห่อไหมอะไรเงี้ยก็ทั้งคู่
อันนี้ตอนนี้คือแบบว่าโชว์น้องมากกว่าตอนที่ตอนที่ที่เขาตั้งท้องเลยไหมคะแบบ
หมายถึงพี่ยุเหรอใช่ใช่
อายุที่อยู่ เขาก็จะบอกแบบบอกคนอื่นว่าแบบน้องยูน่ารัก
ใช่เหรอ
ถามถามเคล็ดลับน้องเกลหน่อยค่ะผมอ่ะผมหลายคนจะแบบว่า
อ๋อ
เหมือนฟาร์มผม
น้องผมดกมากเอ็นดู
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคล็ดลับอะไรเออก็
หรือว่าตอนเด็กๆชมก็คือผมเยอะอะไรเงี้ย
ตอนเอ่อคุณยายบอกว่าตอนเกิดมาก็ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันผมเต็มเต็มหัวเลยแต่ว่าเขาบอกว่าร่วง เดี๋ยวเดือนหลังๆจะร่วง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกลจะร่วงไหม
แต่น้องเอ็นน่าเอ็นดู
อืม ค่ะ
ก็ชมเอาไปเปรียบเทียบกับตุ๊กตาน้องหมี
<laughs> มอนชีชีมอนชีชีค่ะ
อันนั้นคือเราเราว่าเหมือนเอง
แล้วว่ามันเหมือนเราก็ว่าเอ๊ะมันดูแล้วแบบช่วงช่วงที่ยิ่งช่วงที่มันตั้งๆมากๆเราเอ๊ะมันคุ้นๆนะมันอะไรอะมันแบบมันเหมือนอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็นึกแต่อ๋อเหมือนมอนชิชิ
พ่อน็อตหลงไหมคะพ่อน็อต
ก็มีบ้างมีบ้างค่ะเออก็พอแบบอยู่กับเด็กผู้หญิงก็จะแบบ เสียงเล็กเสียงน้อยแบบว่าอะไรที่ไม่เคยทำก็จะแบบกิริยาที่ไม่เคยเห็นว่าทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นกับ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบปกติเขาแบบไม่ทำเสียกิริยาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอมีลูกสาวก็ทำ
ค่ะนิดนึงเนาะพ่อน็อตหลายคนก็ก็ชมว่าพ่อน็อตงานดีอะไรเงี้ยค่ะแม่ชมว่าไงบ้างคะ
งานดี
พ่อน็อตแบบหล่อ
ค่ะ
งานดีขึ้นเรื่อย
อะไรเงี้ยเออ
อ๋อค่ะก็ก็ดูแลตัวเองช่วงนี้เราก็ดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เหมือนพอเราอายุมากขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆก็ทั้งสองคนแหละก็หันมาสนใจเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยมากขึ้นยิ่งเรามีลูกอ่ะเราก็อยากแบบ อยู่กับลูกได้นานๆอะไรเงี้ยก็
แล้วชม
ๆรู้สึกไหมคะว่าสามีหล่อ
ชมชมน็อตไหมคะว่าแบบหล่อขึ้นอะไรเงี้ย
ก็
เนี่ย ไม่รู้ว่า
<laughs> ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้อวยกันเองนะไม่ค่อยได้อวยกันเองแต่ว่าก็ มีโอกาสก็บอกว่าเอ้ยแบบมาไกลอะไรอย่างเงี้ยเออชมกันเอ้ยมามาไกลมาไกลอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ชมมีแนะนำยังไงไหมคะแบบคุณพ่อดูตรงนี้ป๊าป๊าดูอย่างนี้อย่างนี้
จริงๆเขาก็เป็นคนดูแลตัวเองค่อนข้างจะดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาชอบศึกษาเรื่องพวกแบบ longevity เรื่องแบบว่าเรื่อง เรื่อง aging เรื่องอะไรแบบว่าระดับเซลล์ระดับแบบอะไรเงี้ยคือเขาแบบใช่แล้วก็เรื่องการออกกำลังกายเรื่องอะไรเงี้ยอะไรก็ใช่คืออะไรที่ทำให้อยู่นานๆอะไรเงี้ยคือแกก็บอกว่าแกอยากอยู่ให้นานที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่านะลูกตั้งสามคนแล้วก็สิ่งที่สร้างไว้อะไรเงี้ยก็ก็อยากอยากจะอยู่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ลึกกว่าเรา
ตอนตอนที่ชมว่า
อืม
เขามาไกลนี่เขามีอาการยังไงคะ
ก็ไม่ยังไงก็พูดความจริงอ่ะ
ว่าเขาเขินหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่หรอกค่ะก็ ก็ ชมว่าเขาน่าน่าน่าจะภูมิใจเพราะว่ามันแบบว่าหลายๆอย่างมันก็มาจากวินัยในการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยอืม
ล่าสุด fashion sense ครอบครัวค่ะเจ้าของแบรนด์สายฟ้าพายุ
ฮาโลวีน
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะความร่วมมือของเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์เขาก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะบางทีเขาก็จะอยากรีวิวบางทีเขาจะไม่อยากรีวิวเพราะว่าเดี๋ยวนี้เริ่มโตแล้วก็จะ บางทีก็ต้องหลอกล่อแล้วก็ก็ต้องบอกว่าเนี่ย เป็นงานนะอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องทำให้คุณลูกค้าเห็นคุณลูกค้าเขาจะได้มาซื้ออะไร
รู้ไหมคะว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของ
เขารู้เขารู้เขาก็บอกว่าเป็นแบรนด์สายฟ้าพายุเขาก็รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างชุดฮาโลวีนเขาก็จะตื่นเต้นหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเด็กเราจะชอบเทศกาลฮาโลวีนใช่ไหมเขาก็จะให้ความร่วมมือดีหน่อยค่ะ
เป็นการออกแบบของพี่เอกของแม่ชม
เออจริงๆเรามีทีมมีทีมดีไซน์มีทีมดีไซน์
แต่ภาพที่วิดีโอออกมาเบื้องหลังก็คือชุลมุน
ใช
จับปูใส่กระด้งไหมคะ
่ใช่มันก็อย่างนี้แหละมันจะประมาณนี้แหละค่ะ
แม่ชินแล้ว
ใช่
คนก็จะแบบชมความน่ารักน้องเกลแบบมีความเล่นกล้องคือลูกสาวเราเป็นไงบ้างคะ
คือสู้กล้องอ่ะ
คือเหมือนเรายกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเขาก็จะมองไงเหมือนเขาก็คงมองเป็นมันเป็นวัยที่เขาแบบว่า
มองทุกสิ่งอย่าง
เออเขามองทุกสิ่งอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีแบบ หยิบโทรศัพท์มาเคสมือถือมีการ์ตูนมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มอง
มีความแบบเสียงสองเสียงสามน้องเกลมองกล้องนี้
ชอบชอบชอบเสียงเจ็ดเสียงแปดชอบเลย
ชอบเลย
ใช่
ก็จะยิ้มไปในตัวเลย
ใช่ทำเสียงแบบเสียงสูงสูงเสียงดิสนีย์ใส่อะไรเงี้ยเออชอบ
ขอบคุณเนาะ
จ้าขอบคุณครับ